E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เริ่มต้นชั่วโมงนี้กับส่วนต่างนะคะ แต่วันที่ละละลอยนะคะ กลัวเธอเหงาและปิดท้ายที่อยากอกหักกับเธอห้าโมงเย็นกับอีก ยี่สิบ นาที ต้องเรียกว่า ตอนนี้หลายๆคนอาจจะมีแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด บางคนไปต่างประเทศ บางคนก็เล่นกีฬาทางน้ำ บางคนก็เดินป่าหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ระมัดระวังให้ดีก็แล้วกันนะคะ ต้องเตือนไว้อย่างนี้ว่าแต่ละที่มันมีเสน่ห์ของมัน ในขณะเดียวกันแต่ละที่มันก็อาจจะมีอันตรายที่ควบคู่ไปโดยที่เราอาจจะไม่นึกว่าวันหนึ่งอาจจะไปรอก็ได้พอดี เมื่อวานเห็นคลิปอยู่อันนึงไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่อะแต่ว่าเฮ้ยมันจะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นได้อย่างที่ฟลอริดาอย่างเงี้ย ว่ายน้ำอยู่ ที่ทะเลเล่นทะเลคนเราทะเลที่เขาเล่นกันปกติมันก็คงจะเป็นค่อนข้างปลอดภัยถ้าไม่เรียกว่าน้ำมันดูดกลับหรืออะไร ปรากฏในคลิปเมื่อวานมีฉลาม ฉลามไม่ได้ไปแบบไกลๆแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยเห็นครีบอย่างนี้นะคุณผู้ฟังมันมาใกล้อ่ะขนาดคนที่เล่นไม่ได้ไกลหาดอ่ะวิ่งลงไปก็เจอ นั่นคือก็ได้ยินเสียงว่าอ่ะให้รีบขึ้นมาอะไรเงี้ยมันมันก็น่าตกใจกับฉลามมันเหมือนในภาพยนตร์เรื่องจอมันไม่ได้อ้าปากจะกินนะแต่ครีบมันเคลื่อนแครกไปอย่างเงี้ยนั่นก็หนึ่งดอกที่วันนั้นเห็นนะก็รู้สึกว่า ต่อให้มันเป็นภาพสักปีที่แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้แปลว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้ในสภาพที่โลกมันกำลังรวนถูกไหมคะน้ำเนิ้มมันอาจจะทำให้รู้สึกว่า ขึ้นมาเล่นบ้างก็ได้หรือเปล่าไม่รู้แล้วดันไปเห็นข่าวล่าสุด สำหรับนักโต้คลื่นอาชีพนะคะอายุ สี่สิบเก้า เขาคนนี้เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในผู้ร่วมแสดง Pirates of the Caribbean นะคะคุณผู้ฟังปรากฏว่าเสียชีวิตจากการถูกฉลามจู่โจมขณะที่เล่นโต้คลื่นอยู่ มันมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนั่นแปลว่าเมื่อเราจะไปที่ไหนถ้ามันมีกฎให้ต้องระวังสมมติถ้าเขามีเตือนในเรื่องของแบบว่าเฮ้ยอย่าลงน้ำในตอนนี้อันนี้ก็คงต้องฟังแต่ถ้าเกิดเฮ้ยมันไม่มีเขาบอกว่าข้อควรปฏิบัติเมื่อเจอหนึ่ง สอง สามพยายามศึกษาทั้งหมดก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณผู้ฟังอยู่ตรงไหนไปยังไงถ้ามันจะต้องจากกันมันก็ต้องจากอันนี้ใช่แต่ว่าป้องกันอะไรได้ป้องกันเอาไว้ก่อนก็แล้วกันเก็บชีวิตเอาไว้ดูแลตัวเองเอาไว้เพื่อจะได้เที่ยวและอยู่กับคนที่เรารักอยู่กับสิ่งที่เราชอบกันไปอีกนานๆก็แล้วกันนะคะนี่ก็อัปเดตกันเผื่อๆไว้เพราะเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะกำลังเตรียมตัวไปเที่ยวหลายๆคนวางแผนไปเที่ยวเราจะได้มีความสุขไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนั่นก็เรื่องเที่ยวส่วนอันนี้เราจะเป็นเรื่องของอิสระ ในการใช้จ่ายทางการเงินต้องดูแลตัวเองให้ดีวางแผนตัวเองให้ดีค่ะคุณผู้ฟังพลิกเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนพร้อมใช้กันกับสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินเพียงเปลี่ยนบ้านคอนโดหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างมาเป็นเงินก้อนฉุกเฉินวงเงินสูงสุดอยู่ที่สิบล้านบาทนะคะผ่อนสบายนานสามสิบปีผ่อนเริ่มต้นแสนละเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนวงเล็บเก้าเดือนแรกนะคะดอกเบี้ยคงที่เริ่มต้นอยู่ที่ ส สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในวงเล็บ เก้า เดือนแรก และที่สำคัญบ้านยังอยู่ครบ สมัครเลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ไปตั้งแต่วันนี้แหละ จนถึง สิบห้า สิงหานี้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า รู้ก่อนกู้ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม อัปเดตเส้นทางจราจรให้คุณผู้ฟังนิดนึง มีคนบอกว่าสาทรเริ่มติดแล้วนะคะ เศร้าจัง เอาจริง ได้ยินเขารถติดมันก็เศร้าอะเนาะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค ลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาท ยูนิฟ All You Need อร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
Friend with Benefit นะคะสำหรับบางคนอาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจอ้าวก็ถ้าสนใจจะเลือกลงสนามนี้เลือกให้ดีวางใจตัวเองให้แม่นนะคะคุณผู้ฟังอ้อมเคยคุยกับเพื่อนอ้อมอะว่าเขาบอกว่าอืมมันเป็นสนามที่มันก็เป็นอีกสนามหนึ่งอะที่มันอาจจะแตกต่างจากสนามอื่นทุกสนามมีความแตกต่างและมี character ที่ต่างกันค่ะใจเราต้องนิ่งคุณผู้ฟังอ่อนไหวรักได้สนามไหนต้องใช้อะไรต้องรู้นะคะเพราะอะไรสิ่งที่สำคัญคุณต้องกลับมาที่รักตัวเองรักทั้งใจรักทั้งร่างกายและสุขภาพของตัวคุณเองด้วยจะทำอะไรก็แล้วแต่ดูแลตัวเองให้เยอะๆค่ะติดตามกันได้ทุกวันพุธจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวจะเป็นเรื่องของอาหารการกินจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราเฮ้ยสงสัยมาตั้งชาติหนึ่งแล้วอ่ะทุกคืนวันพุธส่งความสงสัยของคุณมาสามทุ่มถึงห้าทุ่มพรุ่งนี้เจอกับเผือกเติ้ลแล้วก็หอมกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่าสิบล้านบาท Unif All You Need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูงสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความที่ส่งมานะคะขอบคุณที่ส่งข้อความมาส่งกันกลับบ้านแล้วก็อวยพรกันให้ว่าแบบเอ้ยทานอาหารให้อร่อยคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะคะต้องบอกว่าท้องฟ้าในแถบกรุงเทพอ้อไม่ทราบว่าจังหวัดอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะเราไม่ได้ถามกันเรื่องอากาศเลยแหละแต่กรุงเทพตอนนี้ฟ้าค่อนข้างมืดประมาณหนึ่งนะคะก็เดาไม่ได้ว่าการจราจรเย็นนี้จะเป็นอย่างไรถ้าฝนตกลงมาด้วยการการจราจรที่ผสมความเปียกปอนก็อาจจะทำให้หลายคนกลับบ้านอย่างลำบากกว่าปกตินิดนึงก็ขอให้คุณกลับบ้านปลอดภัยถึงบ้านเรียบร้อยเจอคนที่ดีกับคุณไม่ว่าจะขับรถใช้ถนนหรือรถอะไรก็แล้วแต่ เนาะยังยังอยากให้เราเจอคนรอบข้างที่ดีอยู่ แล้วก็การกลับบ้านการเดินทางที่ราบรื่นนะคะ คุณจะได้นอนหลับอย่างเต็มที่ ขอให้มีความสุขกับวันนี้นะคะ กับคืนนี้ และพรุ่งนี้ตื่นมาเจอกัน เดี๋ยวอยู่ต่อกับโซเซฟนะคะ สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
เธอจากไป ตั้งนานเธอมีใคร เข้ามา เราเดินแยกทางแล้วก็เดินทางกันต่อ ฉันเจอคน มากมายแต่วันไหน สุดท้ายก็ไม่มีใครที่แทนที่เธอ ได้ เลย และฉันยังแอบหวังอยู่สักวันคงมีสิทธิ์ ที่เธอก็ยังคิดอยากจะ วกกลับมาหา บ้านประตูที่เธอเคยเดินเข้ามาตั้งแต่เธอไปมันยังคงเปิดมายังรอเสมอแม้เธอจะมีใคร เหลือที่หนึ่งให้เธอฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอเพื่อวันไหนเธอจะกลับมา มาเลยไม่ต้องเสียเวลาฉันยังเหลือที่หนึ่งให้เธอเป็นที่หนึ่งเพื่อเธอเสมอเป็นที่ไว้ คนพิเศษเป็นเจ้าของที่นั่งพิเศษในใจ ยินดีต้อนรับถ้าเธออยากจะแวะมา ไม่ต้องพูดจาใดๆให้เสียเวลา เพราะตรงนี้เป็นที่ของเธอเสมอมา ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ว่าตอนไหน